แล้วนี้เราเป็นการแข่ง Open Box นะฮะรอบกลางวันซึ่งคนน้อยหน่อยนะฮะแต่ก็มีรถอยู่ประมาณ 6 คันที่อยู่ในกลางวันตอนนี้นะฮะก็มีหลายแบบนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะอันนี้เขาเรียกรุ่น Open Box ฮะ Open Box ก็คือประกอบมาจากกล่องนั้นนะคุณก็เล่นได้เลยแต่ว่าอนุญาตให้เปลี่ยน roller ได้นะฮะที่ร้านของเราเนี่ยแต่ว่าลูกปืนใช้ไม่ได้นะที่ร้านเราจะมีอนุญาตให้ยำอะไหล่ยำอะไหล่แปลว่าเอาอะไหล่จากกล่องอื่นมาใส่ได้นะ อย่างเช่นสมมุติว่าคันนี้เราอยากจะเปลี่ยนล้อเป็นสีแดงเราก็เปลี่ยนได้นะเอากล่องอื่นมาใส่แต่ว่าอะไหล่ที่ขายแยกของ Tamiya จะใช้ไม่ได้นะ อันนี้เป็นโครง Super X นะฮะใครที่เคยเล่นตอนเด็กๆก็คงจะทราบดีว่าแกนล้อเขาจะยาวที่สุดนะฮะอยู่ที่72มิล นะก็จะกระโดดดีที่สุดนะอันนี้เป็นโครงใหม่นะ MS เป็นล้อเล็กนะฮะเฟือง 3.5 นะฮะต่อ1นั่นเองอันนี้เป็น MS อันนี้ใส่เฟืองอะไรฮะ 3.5 ป่ะ ใส่เฟืองน้ำเงินเป็น4เนาะ4ต่อ1นะนี่ล้อใหญ่ค่อนข้างได้เปรียบเรื่องของความเร็วนะฮะอันนี้เป็นโครง AR ที่เคยคันนี้เคยชนะ อันดับ1 Open Box มาแล้วนะฮะของร้าน SAKANA เรา นะฮะนี่เป็น Super 2นะฮะ แบบ Limited Edition ด้วยนะฮะเรียกว่าเอามาประกอบเล่นกันหมดนะฮะ และนี่เป็นล้อใหญ่ MS นั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครนะฮะจะ เข้ารอบหรือแพ้ชนะยังไงไปชมกัน สำหรับใครที่กลับมาเล่น Tamiya ใหม่นะโครง AR เนี่ยมันจะมีสวิตช์ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันเราเคยจอดหน้าเส้นชัยมาแล้วคืออีกประมาณสักเนี่ย 2-3 แผ่นถึงเส้นชัยเนี่ยนะเราจอดอยู่หน้าเส้นชัย แพ้นะฮะ ก็ตกรอบไปตามระเบียบเพราะคนอื่นเขาก็หลุดหมดแล้วก็ถือว่าเราหลุดไปด้วยเวลาเปิดเนี่ยถ้าเปิดอย่างนี้ อย่างเงี้ย มันก็วิ่งเห็นไหมแต่มันไม่สุดมันก็อาจจะไม่ดีนะก็ต้องเปิดให้สุดนี่โอเค การหัน Open Box นะฮะอย่าเพิ่งนะใจเย็นๆนะฮะ3คันนี้นะฮะลงก่อนพร้อมนะฮะ1 2 3ไปไปแล้วฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กระโดดจ้ำยังอยู่ทุกคนนะตอนนี้ รอบที่2ยังไงดี ตอนนี้ โดดไปแล้วฮะอ้าวความเป็นหนึ่งอย่างนี้ถือว่าแพ้เลยนะฮะถือว่าแพ้เลยนะฮะ มาแล้วฮะ วิ่งอืดๆเหนื่อยๆนะฮะ เริ่มจะเป็นล่าครบ3รอบแล้ว อย่างกติกานะอย่างเมื่อกี้คันนี้หลุดนะฮะก็ถือว่าแพ้ไปแข่งรอบแก้ตัวง่อยๆไปนะฮะอันนี้2คันที่เข้ารอบเดี๋ยวเราจะมาแข่งอีก3คันที่เหลือแล้วกันนะฮะ รถสายแช่งรถสายแช่งแปลว่าอะไรฮะแปลว่าปล่อยให้คุณเขาวิ่งเร็วไปแล้วก็แหกกันไปเองนะคันนี้ก็อาจจะเข้ารอบได้ นั่นเองนะสวยงามมาก Shadow Breaker นั่นเองใครเชียร์ Shadow Breaker นะจ๊ะ และนี่คือรถของร้านเรานั่นเองนะฮะเป็นโครง MS ล้อเล็กนะฮะซึ่งเป็นความหวังของวันนี้เลยทีเดียวนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่ามาเข้าจุดเส้นทางกันดีกว่าพร้อมแล้วนะ1 2 3ไปไปแล้วฮะไปแล้ว ตอนนี้นะฮะ Shadow Breaker นำอยู่ตามด้วยสปินแน็กและตามด้วยเลซิงเกอร์ บี้กันไปแล้วอ้าวความไปหนึ่งแล้วฮะตอนนี้ เหลือแค่เรกับสปินแน็กอ้าวสปินแน็กไปแล้วฮะ อ๋อยางหลุดนะโอ้โห งั้นก็เลซิงเกอร์เขารอบคนเดียวนะฮะอันนี้คือปัญหาระดับชาติเลยนะ เรื่องล้อหลุดเนี่ย กรุณาติดเทปสองหน้าไว้ที่ล้อด้วยนะฮะ
นี่มันชนอะไรเนี่ย
นี่ร้องไห้หนักมาก
เมื่อกี้มันชนนะเว้ย
นี่คือรอบแก้ตัวหลังจากที่รถความหวังของร้านเราล้อหลุดยางหลุดอายมากนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับรถของเจ้าของร้านที่เลยนะนี่คือรอบแก้ตัวฮะฝากพี่ปล่อยกันด้วยนะฮะ มาแล้วนะฮะรอบแก้ตัว รอบแก้ตัวพร้อม1 2 3ไป ตอนนี้สปินแน็กนำอยู่นะสปินแน็กคว่ำไปแล้วคนแรกฮะโอ้โห รถความหวังของร้านคว่ำไปแล้วฮะ โอ้โห อ้าวไปอีกหนึ่งคันแล้วเราแช่งฮะเราแช่งให้ Shadow Breaker แหกไม่แหกฮะยังอยู่ อีกรอบสุดท้ายใช่ไหมฮะ รอบสุดแหกฮะแข่งใหม่จ้า นะฮะ ในกรณีที่รถหลุด3คันแบบนี้เราจะต้องแข่งใหม่เท่านั้นนะฮะ รอบรีนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้หลุดหมด1 2 3ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วสปินแน็กความหวังของร้านความหวังของร้านยังนำอยู่ฮะ ความหวังของร้านตอนนี้ตีคู่มากับ Shadow Breaker ยังไงดีไปแล้วหนึ่งฮะ Shadow Breaker ไปแล้วฮะ เหลือแค่สปินแน็กยังอยู่ฮะ สปิน แน็กโอ้โดดรอดหมดสลับเลนรอดฮะและสปินแน็กก็เข้ารอบไปพร้อมกับ Shooting Star เรียบร้อยฮะความหวังของร้านเราเข้ารอบไปเรียบร้อยฮะ และนี่คือรอบนะฮะก่อนรองชนะเลิศ3-2นะฮะ1 2 3ไปไปแล้วไปแล้ว ความหวังของร้านอ้าวสวิตช์ดับแล้วเนี่ยฮะ อันนี้เอาปล่อยเลยฮะต้องแพ้ไปเลยฮะ เราก็ยืนแช่งอย่างเดียวนั่นไงคว่ำไปอีกหนึ่งแล้วคว่ำไปอีกหนึ่งแล้วสลับเลน เลือกไปหมดแข่งใหม่ฮะ ชีวิตมัน
สุดแล้วนะแก๊กแล้วนะ
ดวงเราแข็งพี่ไม่เป็นไรพี่เอาให้ชัวร์ว่าสุดนี่คืออาการของสวิตช์ไม่สุดนะฮะ
แต่ทีเนี้ยอาการคือ
อะไรหลุดดิ
ไม่ได้หลุดคืออาการไม่มีปัญหากับตรงเนี้ยไอ้คันรถกูเนี่ย
สลับเลนเรามีปัญหานิดนึงนะฮะ rematch นะเพราะหลุดหมด1 2 3ไปไปแล้วฮะ สปินแน็กของเรายังอยู่ ผู้นำกลุ่มไปคนแรกนะสปินแน็ก อายเหลือเกินฮะรถร้าน กลับไปที่รถที่ยังแข่งกันอยู่นะฮะ ไปอีกหนึ่งไปหมดตกรอบทุกคนนะฮะ ไปแล้วฮะอาวันเต้ของเราเคยได้แชมป์มาแล้วนะฮะตอนนี้วิ่งนำไปแล้วฮะหนึ่งคัน ที่เหลือก็เหลือว่าเราจะอยู่ครบไหมเท่านั้นเอง เราจะอยู่ครบไหม ไปด้วยกันเลยฮะอายเหลือเกิน ใส่เอาใหม่ฮะอันนี้เปิดแบตแช่ไว้แต่เมื่อวานแล้วฮะ1 2 3ไปฮะ ตอนนี้โอ้โห สีขาวสีแดงกำลังเคี่ยวอยู่สีขาวเข้าวงในฮะแซงก่อน ยังไงดี รอบต่อไป โอ้โห รอบที่3รอดทุกคนนะฮะ ในสุดสีขาวเข้ารอบไป นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าสีขาวเข้าไปรอ
มาชิง
ชิงชนะเลิศเลยนะฮะที่เหลือเราต้องหาอีก2คนให้ได้มีการสลับเลนฮะเพื่อความสิริมงคล
ตะไคร้รุด โอเคโอเคนะ
รถเร็วไม่เคยชนะฮะ1 2 3ไป ไปครั้งหนึ่งไปครั้งหนึ่งสปินแน็กวิ่งนำมา ตายไปแล้วฮะคันแรกน็อกฮะ ดวงมันจะไม่ได้อย่าเพิ่งชะล่าใจไป ยังอยู่ฮะ ตอนนี้สปินแน็กของร้านเรานำอยู่ กระโดดรอดไหมรอดฮะ เรียบร้อยฮะได้คู่ชิงเรียบร้อยแล้ว3คนนะจ๊ะก็เป็น Shooting Proud Star นะฮะสปินแน็กแล้วก็เลสติงเกิลเอง ชนะเลิศมาแล้วนะฮะ หลุดก่อนก็คืออันดับ3นะ1 2 3ไป ไปแล้วฮะต้องวิ่งทั้งหมด6รอบนะ รอบที่1ผ่านไป นะฮะตอนนี้สปินแน็กของเรายังนำอยู่ฮะสปินแน็กตามมาด้วยเลสติงเกอร์ อ้าวเลตายไปแล้วฮะ1เลได้ที่3ไปแล้วนะฮะ มันพลิกครับมันพลิกตอนนี้สปินแน็กเรายังนำอยู่ โอ้โห รอบที่2สวยๆเก๋ๆฮะ เฮ้ยโอ้โหเกือบคว่ำแล้วเมื่อกี้อ้าวไปอีกหนึ่งแล้วอ้าวไปทีหลังฮะ ต้องแข่งใหม่ฮะ6รอบนะฮะถ้าครั้งหน้า
ไม่เอาแล้ว กูมันตกไปแล้ว
6รอบถ้าครั้งนี้ยังหลุดหมดนับคนแรกใหม่นะฮะ1 2 3ไป ไปแล้วฮะสปินแน็กเราก็จะรีบไปไหนฮะเร็วเหลือเกินสปินแน็กเร็วเหลือเกินฮะบางทีก็คิดว่าไม่ต้องรีบขนาดนี้ก็ได้นะฮะสปินแน็กเราตามหลังแล้วฮะไม่เป็นไรปล่อยเขาไปก่อนเขากระโดดคู่กันยังอยู่ฮะสปินแน็กเข้าวงในแล้วเฮ้ยโอ้ยเกือบคว่ำ ยังอยู่ฮะสปินแน็ก ตอนนี้ไล่จี้กันมันมาก นี่คือไปแล้วหนึ่งฮะรอบที่4ฮะ รอบที่4 โอ้โห ยังไงดีฮะพาวสตาร์มาก่อน ยังอยู่ โอ้โห รอบที่5ผ่านไปฮะและนี่อ้าวยังฮะนี่คือรอบสุดท้ายของเรารอบที่6โอ้โห จะโดนไหม เรียบร้อยฮะเราได้ที่1เรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือรถของร้านเรานั่นเองฮะดีใจเหลือเกินนะฮะหลังจากที่คว่ำไปคว่ำมานะฮะอันดับ2คันไหนนะฮะเล ใช่ไหม Shooting Power Star อันนี้ อันไหนอันนี้ได้ที่2เพราะว่า ไปแขวนรางนิดเดียวนะฮะก็คือเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ เวลารถมันกระโดดขึ้นมาเนี่ยนะแล้วมันแขวนอย่างเงี้ย มันทำให้รถช้าลงฮะคือในจังหวะเราแขวนคุณเข้าไปกันแล้วไง นี่คือดวงล้วนๆนะจ๊ะแล้วก็นี่ที่3มาแหกไปก่อนคนแรกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูใหม่กับคลิปหน้าเป็นรุ่น Standard J ครับนั่นเองนะจ๊ะไป